รถเราติดเครื่องไว้แล้วนะครับ
ยัง
มันสิบ่หักบ่ เครื่องเบาๆนะครับ เครื่องเบาๆ โอ้โหโอ้โหเบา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 ดับดับดับให้ดับ
ปล่อยปล่อยไปปล่อยลง
เบรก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 
เอาขาตั้งลงให้มัน
ลงแล้ว
มันหมุนลงแม่ ให้มันให้มันมาสามลงมันลงไหล ขาตั้งมาพี่ ขาตั้งให้มันลงไหนมัน เออมันยังบ่ไหล
โอเคครับ
อยู่ไปที่ไหลมันดับน่ะ อยู่ไปสุดๆอ่ะ
อันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็สำเร็จด้วยดีครับ
ฮะ